ของแม่เนี่ยใช้มามันเป็น20 ปีแล้วบ่ใช้รุ่งอรุณนี่ค่ะคนมาโฆษณาอยู่กับแม่ก็ใช้มาหลายปีแล้วแหละทิมเสื้อไปเลยเครื่องซ้อนเครื่องซ้อนมันละงามตลอดมีได้การก็เลยใช้แต่รุ่งอรุณนี่ละมาเรื่อยๆเครื่องไหลนี่มันละได้รอบหนึ่งเลยประมาณ300 กิโลกกมันสมบูรณ์มันก็ได้หลาย เดี๋ยวนี้มันละถุงหนึ่ง250ก็ประเมินไปหั่นละปุ๋ยรุ่งอรุณดีดีดีอีหลีเด้อ
สูตรปุ๋ยบำรุงพริกดีดีต้องใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณ เกษตรกรชั้นเซียนยืนยัน ยิ่งใส่ยิ่งดี ต้นพุ่มใหญ่ใบเขียวพริกผลดกมาก ไปฟังเทคนิคการบำรุงพริกจากแม่สุภา ที่สวนพริกอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ในรายการเกษตรชั้นเซียนกันได้เลยครับ สวัสดีครับ แม่สุภา
สวัสดีจ้า แม่ชื่อนางสุภาพิษมาศคม อยู่บ้านแสนพันตำบลแสนพันอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมเด้อจ้า
แม่สุภาปลูกพริกมานานหรือยังครับ
ปลูกมานี้ได้8 ปี9 ปีแล้วค่ะ ประมาณเคิงไหลจ้ะส่วนมากนี่แม่ละปลูกอัมพวาโกกระป๋องหนึงมันก็ละได้เคิงไหลนี่ละจ้ะก็พอดีประมาณกับกระป๋องนี่ล่ะอันนี้นั่นบอกมันเหมาะกับทุกสภาพอากาศปลูกได้ทุกฤดูกาลพอแต่อย่าเฮอน้ำท่วมถ้าน้ำท่วมแล้วมันตายมันดีคือมันทนต่อโรคแน่ มันมีหยิก มันมีงอจ้ะมะ มันมีกูด มันได้หลาย มันได้น้ำหนัก
ก่อนลงปลูกต้องเตรียมแปลงยังไงบ้างครับ
ตีแปลงทุบเพราะมันละเอียดแล้วก็ซื้อเมล็ดพันธุ์มันเฮาก็หว่านซะดินนี่ละของแม่นี่เม็ดหนึ่งคุมนี่กะกะพอประมาณวางแถวนี่เม็ดหนึ่งมันจังยั้งเฮาไปเก็บง่ายถ้าเอาที่กว่าหันก็มันก็เฮายะละกกมันละใหญ่ไปเรื่อยๆมันแตะผมไปเรื่อยๆได้ถ้าเฮาเสิร์ฟปุ๋ยไปเรื่อยๆนะก็ประมาณ7 มื้อมันก็แตะเงาะขาวขึ้นมาเลยแล้วก็รดน้ำไปเรื่อยๆนั่นละทำมาก็รดน้ำประมาณอาทิตย์นึงเฮาก็เสิร์ฟปุ๋ยสูตรแรกก็15รุ่งอรุณต่อไร่ก็ประมาณยิบมือนะประมาณเคิงซ้อนซ่านี่แหละต่อต้นต่อขุมนี่ถ้าเวลาหาเอาลงขุมแล้วฮะ15 มื้อเสิร์ฟเท่าหนึ่งเสิร์ฟแต่สูตร15ไปเรื่อยๆเลยได้เพราะเป็นสูตรเสมอไปเลย
ในส่วนของผลผลิตและราคาเป็นยังไงบ้างครับ
ต่อไร่นี่อันนี้นี่เคิงไร่นี่มันละได้รอบหนึ่งเลยประมาณ300 กิโลกกมันสมบูรณ์มันก็ได้หลาย แต่พริกเขียวนี่มันละเก็บได้ไวกิโลนี่ราคามันได้น้อยแต่มันเก็บได้หลายซึ่งมันเอานมพ่อเป็นนุ่มเป็นสาวกะได้น้ำหนักเฮาก็เก็บมันจ้ะสีแดงกำลังเถอกะมะมันกูดมันหยิกตาเฮาหามีเห็นมันลอดหูลอดตาเฮาก็เก็บไปขายก็อีราคานึงเดี๋ยวนี้น่ะขึ้นอยู่กับราคาของท้องตลาดถุงหนึ่งน่ะมันละ10 กิโลเดี๋ยวนี้มันละถุงหนึ่ง250ก็ประเมินไปหั่นละ
แม่สุภาเริ่มมาใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณได้ยังไงครับ
คนมาโฆษณาอยู่กับแม่ก็ใช้มาหลายปีแล้วแหละใช้แล้วก็ดีเด้อจ้ะเด้อมาคิดก็งามดกก็ดก น้ำหนักก็ดี ของแม่เนี่ยใส่มาโอ้ยหลายปีแล้วเด้อมันเป็น20 ปีแล้วบ่ใส่ลุงอรุณนี่ค่ะใส่ยอดยอดเยาะทุกรอบที่เฮาหดน้ำจิบจิบทิมเสือไปเลยเครื่องซ้อนเครื่องซ้อนมันละงามตลอดมีได้การแต่แล้วมันก็ใสคักมันก็งามอยู่คือกันก็เลยใส่แต่ลุงอรุณนี่ละมาเลย
ครับ สวัสดีครับ สัญชัย พุ่งเงิน อาจารย์ประจำภาควิชาปฐพีวิทยา คณะเกษตรกำแพงแสน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ชุดดินบริเวณนี้นะครับ พบว่าเป็นชุดดินธาตุพนม เป็นดินร่วนปนทรายแป้ง มีสีน้ำตาลหรือน้ำตาลปนเทานะครับ ค่า pH อยู่ระหว่าง 5.5 ถึง 7.0 นะครับ มีความเป็นกรดจัดถึงเป็นกลาง ดินนี้เป็นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ต่ำ แนะนำให้ใส่ปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยเคมีร่วมกัน เพื่อเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดิน และเพิ่มผลผลิต และยังช่วยเพิ่มสมบัติทางฟิสิกส์ของดินเพิ่มต้นด้วยครับ ดินในตำบลนี้พบว่ามีชุดดินอยู่ 3 ชุดดินด้วยกันนะครับ ก็คือชุดดินชุมพลบุรี ชุดดินท่าพนม และก็ชุดดินคล้ายชุดดินท่าพนมนะครับ ซึ่งทั้ง 3 ชุดดินนี้มีความอุดมสมบูรณ์ต่ำครับ ปุ๋ยที่เกษตรกรใช้ถือว่าเหมาะสมแล้วครับ แต่ว่าแนะนำให้ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เพิ่มเติมเพื่อเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดิน แล้วก็เพิ่มธาตุอาหารรองและจุลธาตุครับ แนะนำในช่วงระยะออกดอกให้ใส่ปุ๋ยทางใบเพิ่มเติม เช่น สูตร 5 25 35 เพื่อเพิ่มการออกดอกให้สมบูรณ์ แล้วก็เพิ่มผลผลิตด้วยครับสำหรับการปลูกพริกนะครับ ในช่วงระยะย้ายกล้าเราสามารถใส่ปุ๋ยสูตรเสมอได้ เพื่อเพิ่มการเติบโตของลำต้นและใบ และในช่วงระยะออกดอกให้เพิ่มเติมปุ๋ยที่มีค่าตัวกลางและตัวท้ายสูง เพื่อส่งเสริมการออกดอกและผลผลิตครับ
สุดท้ายนี้พี่รุ่งขอสรุปสูตรเด็ดปุ๋ยรุ่งอรุณบำรุงพืชทุกระยะดังนี้ครับ เซฟภาพเก็บไว้ดูได้เลยนะครับ ขอบคุณทั้งแม่สุภาและนักวิชาการมากๆเลยครับ ที่ได้มาแชร์เทคนิคดีๆสำหรับการปลูกพริกให้ได้นำไปปรับใช้กันครับ ในตอนหน้าจะพาไปดูเทคนิคสวนอะไรที่จังหวัดไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube และ Facebook รวยลั่นทุ่งรุ่งอรุณของเราเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆสำหรับเกษตรกร วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ